ไต้หวันไทเป ไถจง ซีเหมินติงนะคะ 4 วัน 3 คืน พาราเริ่มต้นอยู่ที่ 14999 ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะจะเดินทางโดยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ค่ะ เดินทางได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนตุลาเลย
อันนี้เป็น4 วัน 3 คืนเนาะ
ใช่ จะเป็นรวมไฮไลท์ของไต้หวันเลย จะเดินทางออกจากประเทศไทยประมาณตี 5:30จะถึงที่นู่นประมาณ 8:50 แล้ววันแรกคือเราจะเดินทางไปสู่เมืองไถจง ไปชมร้านมิยาฮาร่าหรือว่าเป็นร้านขายไอศครีมนะคะ โปรแกรมนี้พิเศษจะให้ไอศครีมคนละ1สกู๊ป แล้วตอนเย็นจะพาท่านไปที่ตลาดไถจงมาร์เก็ตนะคะ จะมีพวกแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย นี่แนะนำเลยสายช้อปปิ้ง
อ๋อ
วันที่ 2 นะคะ เราจะไปที่หมู่บ้านปีศาจชีโถนะคะทำมาจากไม้ทั้งหมด
อันนี้เหรอ
จากนั้นนะคะเราจะแวะที่ร้านพายสับปะรด สิ่งที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพายสับปะรด มีไปชิมชาอูหลง เป็นพิธีชงชาแบบของไต้หวัน มีให้ชิมชาอูหลงด้วย จากนั้นนะคะไปสักการะเทพเจ้ากวนอูณวัดเหมินบูหรือวัดกวนอูนะคะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะจะพาทุกท่านไปล่องทะเลสาบสุริยันจันทราอันนี้รวมค่าล่องเรือให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เหมือน มีเรือยงเรือยอด้วย
ใช่ หลังจากนั้นนะคะจะไปสักการะอัฐิของพระถังซัมจั๋งณวัดพระถังซัมจั๋งหรือวัดสวนกวงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางเข้าเมืองไถจงไปพักที่ไถจงนะคะ
ค่ะ
วันที่ 3 เราจะพาท่านไปที่ร้านสร้อยจะเป็นร้านรัฐบาลของที่ไต้หวัน แล้วก็เดินทางสู่ย่านจงซานนะคะ จะเป็นแหล่งรวมร้านแฟชั่นเหมือนกัน พวกร้านคาเฟ่ พวกร้านนั่งชิลอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นจะพาทุกท่านไปที่ตึกไทเป 101 จะเป็นตึกที่สูงที่สุดของไต้หวันแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะพาไปที่อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ตอนเย็นจะพาทุกท่านไปช้อปปิ้งอีกแล้วที่ซีเหมือนติง Night Market นะคะใครอยากกินชานมไต้หวันจุดกำเนิดตรงนี้เลย
แบบนี้เลย
มีพวกของแบรนด์เนม ราคามันจะถูกกว่าไทยประมาณ 30% ส่วนวันสุดท้ายนะคะ เราจะไปที่วัดหลงซานเป็นวัดที่เก่าแก่ของไต้หวัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะเดินทางสู่เมืองนิวไทเปนะคะ จะไปที่หมู่บ้านโบราณจิ่วเฟินช้อปปิ้งจากจิ่วเฟินเสร็จนะคะ เราก็จะพาทุกท่านเดินทางกลับประเทศไทย เวลาประมาณ 1:40 ถึงไทยประมาณ 4:25 ค่ะ
ใครสนใจเนาะไต้หวันนะคะเป็นทัวร์แนะนำนะคะ
ใช่ รวมไฮไลท์ของไต้หวันไว้เรียบร้อยนะคะใช
สนใจประเทศไหนโปรแกรมไหนทักเข้ามาสอบถามบ้านเขียวได้เลยนะคะ
่